มาใกล้นะโยมเป็นอะไรมา
ปวดขา
ปวดขาชราหรือเปล่า
ไม่รู้ว่ามันเป็น
เอาใกล้เอาไปใกล้นะโยม มาเฮ้ยลืมอาตมาลืม
ประมาณนะเจ้าค่ะ
แป๊บนึงนั่งขัดสมาธิโยม นะ
ประมาณนะเจ้าค่ะ
จ้าจ้าจ้า นะ
มันปวดขาทั้งขาแล้ว
มันปวดทั้งขาเลยเหรอ
ไปดูหมอดูเขาว่าโดนของหนูก็กลัว
เดี๋ยวอาตมาลองดูก่อนแล้วกันนะว่ามันเป็นอะไรนะพนมมือนะ อย่าฝืนนะโยมนะ พุทโธธัมโมสังโฆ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 หลับตาดิอย่าลืมมาทำไมล่ะฮะโยม พุทโธธัมโมสังโฆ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  พุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมสังโฆพุทโธธัมโมเอามาขอไม้หน่อยพุทโธธัมโมสังโฆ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 พุทโธธัมโมไปนะไปนะปีศาจนะโยมนะโยมผีนะไปนะไปผีไป ไปเถิดโยม โยม
โอ๊ย
โยมไปเถิด
โอ๊ย
ไปโยม
โอ๊ยโอ๊ย
โยมไปเถิด โยมจะอยู่ทำไมล่ะโยมฮะ ไปเออโยมรู้ไหมจะอยู่กับเขาทำไมโยม โยมผี อาตมาเป็นพระแล้วนะ ไปไหมไปผุดไปเกิดซะ เป็นผีอาตมาไม่ ก็ไม่ทำร้ายเอาง่ายๆนะ ไปผุดไปเกิดเถิดรู้ไหมโยม นะ ไปเถิด ไปไหมโยม
ไม่ไป
ทำไมถึงไม่ไปเพราะอะไร โยมยักษ์มาทำไมถึงไม่ไป
ไม่ไปอาจารย์ฉันไม่ไปฉันขออยู่กับเด็กคนนี้
ทำไมถึงอยู่กับเด็กคนนี้ล่ะฮะ
มันมีจิตเป็นธรรม
มันมีจิตเป็นธรรมแต่เจ้ามาหลบไปได้เจ้าต้องมาชดใช้กรรมโยม นะโยม
ขออยู่กับลูกคนนี้ได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้อาตมาไม่อนุญาตผีก็คือผี มนุษย์คือมนุษย์
วันนี้เป็นวันสุดท้ายของฉันแล้วหรือ
วันสุดท้ายแล้วโยม โยมไปเถิด
ไม่ไปได้ไหมขออยู่กับลูกคนนี้
ไม่ได้ไปไม่ได้ไม่ได้เลย อาตมาให้ไม่ได้จริงๆมันทรมานร่างเขา ถ้าอยู่ดีอาตมาก็ให้อยู่แต่มันอยู่ไม่ดีอ่ะแล้วเมื่อไหร่เจ้าจะไป ผุดไปเกิดสักทีถ้าเจ้าอยู่แบบเนี้ย โยมไปเถิดนะอย่างน้อยนะ ก็ไปชดใช้เวรชดใช้กรรมที่เคยทำไว้แล้วกัน หรืออย่างไรนะมันก็มีวันติดคุกยังมีวันออกโยม ชดใช้กรรมในนรกมันก็ต้องมีวันขึ้นมาเป็นคนเป็นมนุษย์เหมือนเดิมยังมีโอกาสได้ ดวงตาเห็นธรรมถึงโสดาบัน นะแล้วก็เป็น ตคาอนิธาแล้วก็ถึงบรรลุได้นะ ไปไหมโยมอาตมาเป็นพระแล้วอาตมานิ่มๆเลย ตกลงแค่นี้ก็คือไปก็คือยอมไปไหม ถ้าไปอาตมาส่งให้นะ ส่งให้เอาไหมโยม
ไปจ้ะ
ไปนะ
เราจะส่ง
คิดถึงบุญนะ
จ้า
คิดถึงบุญนะ สาธุนะโยมผีนะสาธุนะโยมผีนะสัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นนะจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะอย่าได้จองเวรร่างนี้อีกเลยนะถ้าเกิดเขาถามว่าเคยทำบุญให้ใครบอกทำบุญให้ข้ากับพญายมราชนะเข้าใจไหมนะ เข้าไปนะบารมีที่ข้าพเจ้าได้สร้างมาตั้งแต่ในอดีตและปัจจุบันนะส่งผลให้นะตัวเจ้าเองนะไปสู่ภพภูมิที่ดีนะตัดเวรตัดกรรมสิ้นเวรสิ้นกรรมกันในภพชาตินี้นะ ไปนะค่อยๆไปนะไปนะไป นะไปกับเขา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 นะค่อยๆไปนะค่อยถอยออกไปจากล่างนะค่อยถอยออกไปนะ ไป ไปนะ ไปนะไป
โอ้ย
ไม่ต้องรับอย่าไปรับ
พุทโธพุทโธพุทโธ โอ้พุทโธพุทโธ
อาตมาไม่ได้ทำน่าเกลียดนะ อาตมาคือมาเพื่อปล่อยอ่ะมันไม่ได้มาเพื่อทำลายแล้วทำร้าย มาในภาคนี้ก็คือในภาคของพระธรรมหรือพระธรรมะ นะหรือในภาคของสงฆ์ ลองโยมโมลองถ่ายดูดิคนที่ก็เดินทางมาหาอาตมาเรื่อยๆ แต่ว่าอาตมาไม่ได้อวดอุตริอะไรเลยอาตมาไม่ได้ใช้ฤทธิ์อะไรเลยอาตมาใช้ความเมตตาอย่างเดียว เห็นไหม คนก็เดินทางกันมานะโยมนะอาไปอาบน้ำมนต์นะโยม ค่อยๆนะ
ต่อต้องหนอน
นอนก่อนนอนก่อนนะ
ไม่มีแรง
ไม่เป็นไร
ต้องหนอน
ไม่เป็นไรนะ
ขอขมาหลวงพ่อ
ค่อยนะโยมนะไม่เป็นไรกลับ สามทีนะโยม ฝั่งนี้ดีกว่าฝั่งนี้ดีกว่า แสงเข้า ไงก็เลิกดิ โยมนะ นะไปแล้วหายแล้วหายแล้วนะไปอาบน้ำมนต์นะโยมนะไป ไปนะ ได้มาเข้ามานะลานะมา ได้